ครับท่านผู้ชมเคารพทุกท่าน วันนี้ก็โอ้โหเซิร์ฟไม่รีนะ วันนี้อยู่ใน Animal Simulator
Simulator Simulator
Animal Simulator อันนี้เพื่อนผมมาเล่นเหมือนเดิมไอเบนอยู่ไหน
อยู่ใน map ที่ตีคิงคองอยู่เนี่ย
ไหนอะ มัน
นี่ไอหมาดำหมาดำลายตัดเส้น
run ก่อน เดี๋ยวเอง ตอนนี้โคตร bug เลยหนึ่ง
มันใกล้ตายแล้วเพื่อนมันใกล้ตายแล้วเร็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 ว มันใกล้ตายแล้วเขาจะตีตรงตูดมันเขาจะตี
เย้เย้เย้ เย้เย้เย้เฮ้ยตีไม่ได้ตีไม่ได้
ตีเร็วๆขึ้นเผื่อเองจะได้คิงคองตัวใหม่แต่เขาแค่ต้องการเวล
เราตีอยู่ไหมตอนเนี้ย
ตีอยู่ตีอยู่เอ็งตีอยู่เอ็งตีอยู่
ตีโดนมันไหม
ได้อะไรบ้าง reload อยู่แป๊บนึง
reload ที ไม่รู้อะ
แป๊บนึงนะ
แล้วต้อง นั่ง โคตร reload
ไม่ได้อะไรแป๊บนึงนะมัน reload นานมากเลย
ใช่ reload โคตร lag เลย เล่นในคอมเราเล่นในแท็บเล็ตมันเองอะโคตร lag เลย lag โคตรเลย
เออ โอ้นี่ไงมาแล้วมาแล้วเขาได้คิงคองส้ม
เราได้ EP 500
500,000หรือเปล่า500,000หรือเปล่า
เออ550,000บ้าดิเกดิ
มันทำไมไม่เปลี่ยนตรงสาย
เรียก 50,000 ได้ไงวะ เฮ้ยเราจะเอา animal ยังไงดี เบนเราเลือด7,000
เลือด7,000เหรอเขาเลือด13,000
เราเลือด17,000
นี่ไงเอ็งเห็นลายหมาตัดเส้นสีดำไหม
เฮ้ยเบนมันอัปเดตใหม่นี่มันไม่มีแล้วตรงนี้
อัปเดตใหม่เพื่อนตรงนี้มันไม่เคยมีก่อน
มันอัปเดตตอนไหนอะ
เขาขออยู่บ้านนะ นี่นั่น
ไอ้ขี้เกียจ
มาหาเขาสิเอ็งมาหาเขา
ไอ้ขี้เกียจ
มาหาเขามาหาเขา
แป๊บนึง จะแปลงร่างเป็น คนปกติแปลงร่างเป็นแอนิมอลไม่ได้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง บางคนเขาจะเห็นว่ายังไงรู้ไหม
เอ็งเดี๋ยวนึงนะ เขาขอนี่ก่อนเปลี่ยนตัวก่อน
อ๋อโอเครู้เลย นั่นนะ นั่นนะแหลกแหลกแป๊บนึงแหลกจริง หนึ่งนะ
อือ
เปิดปิดเน็ตกัน แหลกจัด แหลกจัดจัด อ้าวไม่ต้องละเป็นร่างคนเนี่ยแหละ <laughs> ขี้เกียจละ โคตรยากเลยโอ้แหลกจริงๆแปลงร่างไม่ได้ แหลกจัดจัด Oh my gosh Oh my goodness โอ้กูชเนช
เอ็งเห็นหมาไหม
สู้กอยูไม่เห็นก็บ้าแล้ว
เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นหมาเรนเดียร์
หมาฮะ ทุกคนฟังนะ หมาเลยนะ
หมาเรนเดียร์ มาแล้ว
เฮ้ยมีหมาเข้ามาเพิ่มมันมีอัปเดตใหม่เหรอ เดี๋ยวมันมีอัปเดตใหม่มันไม่มีหมาไซบีเรียนไม่ใช่เหรอ
เอ็ง เล่นซ่อนแอบไหม
เล่น เบนปกติมันมีหมาไซบีเรียนไหม
ไม่มี
หนึ่ง
เร็วๆเหมือนเดิมนะ
หนึ่งแหลกมากเลย แหลกมากเลยเบนแป๊บนึง
อันนี้คือต้องตอบให้ถูกใช่ไหม
แป๊บหนึ่ง มันยากมัน
เอาเฮ้ย
แหลกมาก
เร็ว
แป๊บนึง
ไม่ต้องเล่นมาแล้ว
เดี๋ยว
เร็ว
หนึ่ง
3 2 1ไป
กระดาษ
เฮ้แพ้ไปซะ
ทำไมอ่ะ
ออกกันไกล
ไปอาบน้ำเปล่า
แป๊บนึง
ร้านมา
อ่าฮะได้ นิดนึงนะ เดี๋ยว ธงไทยทางไทย เราไงละไอ้นั่นอยู่ ไทยโลโก้ไหนวะกูลืมละ ไทยอันไหนวะลืม
เก่งกันไกลก็ X ไงเพื่อน
ไม่ใช่ไทยอยู่ไหนอะ ไทยอันไหน
ฮะ
ไทยมีสีอะไรบ้างวะ ลืมชาติตัวเอง
อ้วนอาบน้ำเด้
ไทยเหรอ
อ
แป๊บนึงแม่
แดงขาวน้ำเงินขาวแดง
ถ้า
แดง
ขยับขึ้นไปอีกมันเลอะเนี่ยพื้นอ่ะ
ขาว น้ำเงิน โอ้แป๊บนึงแม่ แดงขาวน้ำเงินอยู่ไหนวะเนี่ย
แดงขาวน้ำเงินขาวแดง
แดง ขาวน้ำเงิน
ขาวน้ำเงินขาวแดง
แดงขาวน้ำเงิน นึ่งนะหาไม่เจอนะ
ของผม
กำลังหาธงไทยอยู่ ก็เลยไม่มีเวลามาพิมพ์
อะไร
ธงประเทศไทยอยู่หรอ หาไม่เจอ หาธงไทยไม่เจอ
เหมือนกัน
ใครตาดีช่วยบอกด้วยหาธงประเทศไทยไม่เจอ
นี่ไงเจอแล้ว
ฮะ
เล่นกับใครกัน
เล่นกับเบนแคสเกมกับเบน เบนแชร์หน้าจอหน่อยดิ
แชร์ไม่ได้เพื่อนถ้าแชร์ไปนานๆแล้วเขาจะหลุด
ไม่แชร์แป๊บเดียว
ทำไมหรอ
แชร์แป๊บเดียวอยากรู้ว่าประเทศไทยอยู่ไหน อันไหน
แป๊บนึงนะเขาต้อง ออก Roblox ไปแชร์หน้าจอ
ลงหาประเทศไทยไม่เจอ
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นยัง ไหน
นี่ใช่ไหม Roblox
อือฮึ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Animal ใช่ไหมเนี่ย
พิมพ์
Animal ใช่ไหม
ลองพิมพ์ลองพิมพ์
เนี่ยใช่ไหม
ไม่ ไม่ออกฮะเฮ้ยเจอแล้ว อ้าวก็จะเจอได้
เขาไม่น่าแชร์หน้าจอเลยเพื่อน
ทำไมอ่ะ
ขึ้นไปยัง
cast เกมอยู่ปะเนี่ย
อือฮึ ทำไม โอ้ข้างบนเราเป็นไทยแล้วหนึ่ง
เล่นแบบอื่นไหม
มีเอา cast เกมอยู่เบน มาเดีย
เราไป cast แบบอื่นไง
ไม่เรากำลัง cast อยู่เนี่ย
แบบนี้
cast ยัง cast ไม่เสร็จเลย
คลิปนี้ลง2 map เลย
ลงทีสองแบบเลย เออแป๊บหนึ่ง
เร็วนะ
ทุกคนนะ เดี๋ยวทุกคนนะคะ อันนี้คือหมาไซบีเรียนนะครับ เพิ่งแปลงร่างนะ เพื่อนก็ไปเล่นแบบอื่น เดี๋ยวเราจะ cast ไปอีก map หนึ่งนะ เบนถ้า15 นาทีเราจะเลิก cast เลยนะ ถ้าถึง4 นาที
งั้นก็จะไปนอนเลยเหรอ
ไม่ มัน cast ถึงได้ ห้ามเกิน ลง YouTube ได้ห้ามเกิน15 นาที
แล้วทำไมคลิปอื่นเขาลงเป็นครึ่งชั่วโมงเลยอ่ะ
ของใคร
นะ
ของใคร
ต่างชาติกีไก่สไลเดอร์
ไม่รู้ ลงได้แค่15 นาที
แอปกันไหม
สต็อป